เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอเลื่อนมี หรือเลื่อนวิทยฐานะที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้า นายกัมปนาท ชาวใต้ ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยฐานะ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา โรงเรียนหลวงแพทย์โกศลอุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ข้าพเจ้าเข้ารับบรรจุราชการเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เสนอขอมีวิทยฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการแก้ไขปัญหา ได้ดำเนินการตามขั้นตอน ดังนี้ โรงเรียนหลวงแพทย์โกศลอุปถัมภ์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่มุ่งพัฒนานักเรียนให้มีประสิทธิภาพ โดยนักเรียนส่วนใหญ่ของโรงเรียนเป็นนักเรียนแรงงานข้ามชาติที่เกิดในประเทศไทย ได้รับเอกสารรับรองการเกิดจากโรงพยาบาลในประเทศไทย นักเรียนเหล่านี้จึงได้โอกาสเข้ารับการศึกษาได้ตามสิทธิที่เด็กทุกคนพึงได้รับตามกฎหมาย สำหรับสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ของครอบครัวนักเรียนส่วนใหญ่จะพักอาศัยอยู่ในชุมชนแออัด ลักษณะเป็นห้องเช่านะครับ แล้วก็พื้นที่คับแคบและมีครอบครัวอยู่ร่วมกันมากมายนะครับ ซึ่งครอบครัวแต่ละครอบครัวมีรายได้ที่จำกัด จึงทำให้เด็กเหล่านี้ขาดโอกาสในการทำกิจกรรมอื่นๆนอกบ้าน เช่น การออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬาต่างๆ โรงเรียนจึงเป็นพื้นที่เดียวที่สามารถส่งเสริมให้เด็กเหล่านี้ได้ออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาทั้งในชั่วโมงเรียนและการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยการทำกิจกรรมดังกล่าว ตลอดระยะเวลาที่ได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ครูที่โรงเรียนหลวงแพทย์โกศลอุปถัมภ์แห่งนี้ พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ขาดทักษะพื้นฐานในการเล่นกีฬา จากประสบการณ์สอนของข้าพเจ้าสามารถสรุปได้ว่าทักษะต่างๆของการเล่นกีฬาแชร์บอล ได้แก่การส่งลูกสองมือระดับอก การส่งลูกสองมือเหนือศีรษะ การส่งลูกบอลสองมือกระดอนพื้น เป็นทักษะพื้นฐานการเคลื่อนที่ที่สามารถนำไปใช้พัฒนาทักษะกีฬาของชนิดอื่นๆได้ เช่น การเล่นกีฬาบาสเกตบอล แฮนด์บอล หรือฟุตซอล เป็นต้น ข้าพเจ้าจึงมีความสนใจที่ออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาการเคลื่อนที่ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เรื่องการส่งลูกแชร์บอล เพื่อแก้ไขปัญหาการทำผิดกติกาในลักษณะ walking ของนักเรียน เนื่องจากนักเรียนส่วนใหญ่มักทำผิดกติกาในลักษณะของการ walking กล่าวคือเมื่อนักเรียนมีบอลอยู่ที่มือ เราหรือนักเรียนก็จะไม่สามารถเคลื่อนที่ ไปไหนได้หรือเดินได้ หากนักเรียนเดินหรือวิ่งก็จะถือว่าผิดกติกาทันที ทำให้ในการแข่งขัน หรือการเล่นกีฬาแชร์บอลไม่ไหลลื่น และเกิดความผิดกติกาบ่อยครั้ง และอาจจะทำให้เด็กๆทุกคนเกิดความเบื่อหน่าย จากสภาพปัญหาดังกล่าว ข้าพเจ้าจึงได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ เรื่องการส่งลูกแชร์บอล โดยใช้กระบวนการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ Active Learning ผู้เรียนแต่ละคนจะได้ลงมือปฏิบัติจริงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งในการเล่นกีฬาหรือการออกกำลังกาย เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมความสามัคคีในหมู่คณะ การมีส่วนร่วม การยอมรับซึ่งกันและกัน เพราะการเล่นกีฬาประเภทต่างๆ มีทั้งกฎ กติกา มารยาท ที่ผู้เล่นทุกคนต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ต้องเคารพกติกาและมารยาท มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ซึ่งเป็นหัวใจของพละศึกษา รวมทั้งยังสามารถนำความรู้ทักษะต่างๆ ที่ได้จากการเล่นกีฬาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ของตนเอง และดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านครับ